อะไรครับเนี่ย ปิดตำนาน นักร้องแชมป์200 สมัย คว้าเงินรางวัล 5,555,555 บาท แข่งอะไร แข่งยังไงเนี่ยแชมป์200 สมัย นักร้องไม่ปลดหนี้อ๋อนักร้องไม่ปลดหนี้ขอยุติแชมป์200 สมัย เป็นหนึ่งตำนานนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้ว ผมไม่รู้จัก สำหรับลีโออาทิตย์โสดานักร้องหนุ่มวัย 17 ปีที่ครองแชมป์ในรายการไม่ปลดหนี้หลายสมัย200 สมัย เพื่อหวังนำเงินไปไถ่หนี้ที่นาให้แม่และทำตามฝันที่วางเป้าหมายไว้สำเร็จ โดยรายการไม่ปลดหนี้ในวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาลีโออาทิตย์ขอปิดตำนานรายการนี้ด้วยการ ยุติการเป็นแชมป์200 สมัย พิมพ์ผิดปะวะ พร้อมเงินสะสมกว่า เลข 6 หลักเลข 5 หมดเลยแล้วกันครับ เลข 7 หลักเลข 5 หมดเลยและยอดบริจาค 900,000 กว่าบาท นักร้องเปิดใจว่าดีใจมากก่อนหน้านี้ไปหาประสบการณ์เป็นร้อยเวทีแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จพอมารายการนี้ ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะปลดหนี้ทำให้แม่และครอบครัวสบายขึ้น ประสบความสำเร็จในการร้องเพลงดีใจมากๆแต่ก็ต้องมีการเลิกลาและจบไป <laughs> ให้คนอื่นเป็นเมื่อ วันนี้ผมขอยุติแชมป์ไว้ที่200 สมัย โอ้โห ร้องยังไง ผมก้าวผ่านความตั้งใจและมีแรงผลักดันไปสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งไว้ ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วและไม่อยากไปต่อ คือผมไม่อยากจะเกินไอดอลของผมครับ นั่นก็คือพี่ไลอันเดินทางต่อสู้มาถึง200 สมัย ผมไม่อยากเทียบเท่าพี่ไลอัน อ้าวทำไมอ่ะ แต่ผม อยากเป็นเหมือนพี่ไลอันอ๋อครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับที่คอยให้กำลังใจตั้งแต่สมัยที่1จนถึง200 สมัยไหมโอ้ย ผมไม่เคยดูเลยมันร้องยังไงวะได้200 สมัย คือ200 สมัยนี่ แข่งกันยังไงแข่งเป็นกรุ๊ปแข่งแบบดวลเดี่ยวหรือยังไง โอ้ยโคตรต้องร้องเลยอ่ะโอเคครับก็จบข่าวไว้เท่านี้
I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling.